ในเมื่อเด็กๆนะคะเขามีอารมณ์หลากหลายขนาดนี้เราก็ต้องพาเด็กๆนะคะมาเข้าใจอารมณ์ของตัวเองค่ะโดยวันนี้นะคะนิดก็มีอุปกรณ์ดีๆมาแนะนำค่ะนั่นก็คือการ์ดอารมณ์ค่ะโดยการ์ดอารมณ์นี้นะคะก็ทำได้ง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่เรานะคะเอากระดาษแข็งค่ะมาตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมที่พอดีมือนะคะแล้วก็วาดหน้าค่ะอันนี้นะคะยกตัวอย่างค่ะหน้าของอารมณ์กลัว อันต่อมานะคะคืออันนี้ค่ะหน้าของอารมณ์โกรธ และต่อมานะคะอันนี้ค่ะคือหน้าของอารมณ์เศร้า และอันสุดท้ายนะคะก็คือหน้านี้เลยค่ะยิ้มมากก็คือหน้าของอารมณ์มีความสุขค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นนะคะก็เล่นได้ง่ายมากเลยค่ะเราก็จะให้การ์ดนี้กับเด็กๆนะคะแล้วให้เด็กๆเลือกค่ะว่าวันนี้พวกเขารู้สึกอย่างไรนะคะสมมุตินะสมมุติสมมุติเด็กเลือกคนแรกค่ะเลือกอารมณ์กลัวเขาอาจจะกลัวที่ต้องพูดหน้าชั้นเรียนกลัวที่จะสอบ หรือบางทีนะคะเด็กเลือกอารมณ์โกรธค่ะ โกรธที่น้องอ่ะทำของเขาพัง หรือบางทีนะคะเด็กอาจจะเลือกอารมณ์เศร้าเพราะว่าโดนแม่ดุ หรือบางทีนะคะเด็กอาจจะเลือกอารมณ์มีความสุขค่ะเพราะว่าวันนี้ได้กินอาหารอร่อยทำการบ้านเสร็จคุณครูใจดีเป็นต้นค่ะแน่นอนนะคะเมื่อเด็กๆเลือกอารมณ์ทางลบค่ะบางทีพวกเขานะคะอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาตัวเองได้หรือควบคุมและจัดการให้อารมณ์ทางลบนั้นหายไปได้นะคะคุณครูก็จะต้องช่วยเด็กๆนะคะในการควบคุมอารมณ์ทางลบค่ะนี่สมมุตินะคะสมมุติเด็กคนนึงเลือกอารมณ์โกรธค่ะแล้วเขาบอกเราว่าผมมาโกรธน้องมากๆเลยครับก็น้องอ่ะมาทำเครื่องบินของผมพังอ่ะคือผมมาอยากเตะน้องมากเลยแล้วพอผมไปบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเตะเลยแม่ก็มาดุผมอีกครูเข้าใจปะทำไมแม่ไม่เข้าใจผม พอเราฟังเรื่องราวแบบนี้นะคะเราก็อาจจะต้องดูว่าเราสามารถช่วยเขาควบคุมอารมณ์หรือจัดการอารมณ์อะไรได้บ้างนะคะอันดับแรกเลยที่นิดฟังนะคะก็คือพาเขาควบคุมอารมณ์โกรธหรือลดอารมณ์โกรธลงค่ะอย่างเช่นการทำ relaxation นะคะ เราก็อาจจะให้เขานะคะเป่าลมออกแล้วก็บอกตัวเองว่าเออความโกรธจงหายไปนะอันนี้ก็จะเป็นการลดอารมณ์โกรธเขาได้ดีนิดนึงนะคะหรือบางทีนะคะพอเราฟังเรื่องราวเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขายึดติดกับของที่มันพังนะเราอาจจะชวนเขาตั้งคำถามเขาว่าเออแล้วเราอ่ะจะทำยังไงดีกับของที่มันพังเช่นเอาไปซ่อมได้ไหมหรือไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมว่าเนี่ยพอน้องมันทำพังนะเป็นเหตุสุดวิสัยนะเออคุณพ่อคุณแม่จะช่วยผมยังไงได้บ้างครับที่ของผมพัง นอกจากนี้นะคะเราอาจจะต้องสอนเด็กๆในเรื่องของวิธีการสื่อสารค่ะเพราะจากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะจะมีประโยคที่ไม่ค่อยน่ารักของน้องหลุดออกมานั่นก็คือเดี๋ยวไปเตะน้องเลยเดี๋ยวเตะเลยซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นประโยคที่ไม่น่ารักแล้วก็แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะเราอาจจะต้องสอนให้เด็กๆอะค่ะบอกความรู้สึกว่าเขาโกรธน้องนะแต่ไม่ต้องพูดว่าไปเตะน้องได้เช่นพี่รู้สึกโกรธนะที่น้องทำอย่างนี้พี่ไม่ชอบนะที่น้องทำแบบนี้อันเนี้ยค่ะก็จะสามารถทำให้เขานะคะสื่อสารโดยการบอกอารมณ์ของตัวเองได้อย่างไม่ก้าวร้าวค่ะและสุดท้ายนะคะสิ่งที่เราสามารถสอนเด็กได้ก็คือการสอนให้เขาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเช่นการตั้งกฎกับน้องนะคะว่าของไหนเล่นได้ของไหนเล่นไม่ได้หรือการเก็บของไว้ที่สูงนะคะที่จะปลอดภัยจากมือของเด็กๆซึ่งปัญหาของเด็กๆนะคะนิดก็ไม่สามารถตอบได้เลยค่ะว่าเราต้องพาเด็กๆแก้ปัญหากี่ข้อนะคะเพราะมันไม่มีคำตอบที่ตายตัวค่ะคำตอบจะมาจากการที่เด็กๆเขาเล่านะคะดังนั้นค่ะนิดจึงอยากชวนคุณครูทุกคนนะคะเวลาที่เด็กๆเขามาเล่าเรื่องราวอารมณ์ของเขาให้เราตั้งใจฟังเขาค่ะพาเขาสำรวจอารมณ์นะคะและถ้าหากเราเห็นว่ามีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมก็พาเขาควบคุมอารมณ์และแก้ไขปัญหาดูนะคะ